นิยายรักเรื่อง เพลิงรักอสูร แต่งโดยตา Anutta ตอนที่หก เพลิง อัคคีกัดกรามกรอดด้วยความโกรธสุดขีด เมื่อได้ฟังสิ่งที่เกร็กรายงานเขาเข้ามา จากที่เคยร้อนระอุอยู่แล้ว หัวใจหนุ่มผู้เพียบพร้อมผู้ไม่เคยเจอหญิงใด ปฏิเสธก็ยิ่งเดือดดาลขึ้นไปอีก ทีกับเขาทำเป็นเล่นตัว แต่ทีกับไอ้แก่นั่น เธอกลับทำทีเหมือนยินดี ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน เขาถามลูกน้อง เธออยู่ที่บ้านครับ ดูเหมือนไอ้เสี่ยนั่นจะหัวเสียน่าดู คงเพราะโดนปฏิเสธเหมือนกันนะครับ ดวงตาคมดุสีน้ำเงินกร้าว ตอนนี้เขาไม่สนใจแล้วว่าเธอจะว่าอย่างไร เขารีบลุกขึ้น คว้ากุญแจรถเฟอร์รารี่คันโปรด ขับรถออกไปดังที่ใจมุ่งหวัง ทำให้เกลนที่อยู่กับเขาต้องรีบขับรถตามเจ้านายหนุ่มสุดหล่อไปแบบติดๆ เมื่อไปถึงบ้านของหวานใจ เขาก็รีบกดออด หัวใจของเขาร้อนรุ่มและแทบไม่รีรอ เมื่อเขาตัดสินใจกระโดดผ่านรั้วที่สูงขนาดอกของเขาเข้าไป ขณะที่หวานใจออกมาเปิดประตูบ้าน เพื่อออกมาดูว่าใครที่มาหาเธอในยามโพล้เพล้แบบนี้ ขณะที่คนตัวโตรีบพุ่งตัวเข้าไปปิดปากอิ่มทันที ไม่ให้เธอขัดขืนหรือร้องประท้วงออกมาได้ เมื่อปากถูกปิดด้วยมือหนา ดวงตาหวานจึงเบิกโพลง ตกใจมากหรือไงที่เห็นฉัน อัคคีกระซิบข้างใบหูนุ่ม ขณะวงแขนกำยำยังคงกอดรัดตัวนุ่มนิ่มไว้ จมูกโด่งสูดกลิ่นหอมอ่อนๆของกายสาวอย่างพึงพอใจ แต่หวานใจเมื่อรู้ว่าเขาคือใครก็เริ่มดิ้นรนต่อสู้ เขาใช้มืออีกข้างดันประตูปิด ก่อนจะดันตัวเธอติดกับประตูที่เพิ่งจะปิดลงไป รวบมือสองข้างที่พยายามจะประทุษร้ายเขาไว้เหนือศีรษะของเธอ หวานใจจ้องเขาตาโตเท่าไทห่าน พยายามจะกรีดร้องและดิ้นรน แต่ทว่าอัคคีไม่ยอมปล่อยเธอง่ายๆ เขาคำรามสยะยิ้มด้วยท่าทางโกรธจัด ร่างแน่งน้อยรู้ว่าสู้ไม่ได้ แต่ยังคงกล้ามากพอที่จะต่อตากับเขา เธอทำให้ฉันโกรธจัดรู้ไหมสวีทฮาร์ท ฉันอุตส่าห์เปิดโอกาสให้เธอยอมตกลง แต่กับไอ้เสี่ยวิตถารนั่น เธอกลับเอาตัวเข้าถวายใส่พานให้มัน สาวน้อยฟังเสียงคำรามรอดในฝันของเขาแล้วพานตกใจ อะไรนะ เขา เขาบอกว่าไอ้เสี่ยแก่วิตถารอย่างนั้นหรือ หรือเขาแค่อยากจะเอาชนะเธอกันแน่ เธอต่อสู้ดิ้นรน ไม่อยากจะเชื่อน้ำคำที่เขาเอามาขู่เธอ โว้ย เขาตะคอกเธอให้เธอหยุดดิ้นรน เมื่อไม่ได้ผลจึงหาวิธีอื่น เมื่อเขาเปิดปากของเธอออกแล้ว จึงกดเธอกับโซฟาตัวเก่าที่ยังเหลืออยู่ในบ้านโล่ง ไอ้ อัคคีไม่รอโอกาสให้เธอประท้วง โดยปากของเขา เขาปิดปาก นุ่มนิ่มด้วยปากของเขาเอง เดียวลิ้นร้อน ฉวยโอกาสที่เธออ้าปากจะร้อง สอดไหลเข้าไปคลอเคล้า ดูดรัดลิ้นเล็กอย่างรวดเร็วและใช้ประสบการณ์ที่มากกว่า หลอกล่อให้เธอตอบสนองเขาอย่างง่ายดาย จากจูบแรกที่ห่างเหินกันไปหลายวัน ทำให้อัคคีเฝ้าทวินหาความหวานฉ่ำของเธอมาโดยตลอด วันนี้เขาได้จูบเธออีกครั้ง และคราวนี้เขาจะไม่ยอมให้มันจบลงง่ายๆ อัคคีดูดดื่มอย่างกับคนหิวกระหาย จนร่างบอบบาง ระทดระทวย เธอพยายามต่อสู้แล้ว แต่ไม่อาจทัดทานพลังอำนาจที่ทำให้เธอมัวเมากับพายุอารมณ์ที่พัดพาให้เธอพานทำอะไรไม่ถูก มือเล็กๆที่พยายามผลักไสกลับกลายเป็นหาที่หาทางวางไม่ถูกไม่ต้อง โอ้ย เธอเกร็งไปทั้งร่าง ท้องไส้ปั่นป่วนบอกไม่ถูก ร่างกายของเธอบิดเกร็ง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามือร้อนๆสอนไซลูบไล้เรือนร่างอันบอบบาง ผิวเนียน ทั้งนุ่มทั้งละมุนมือ หวานใจไร้ประสบการณ์ได้แต่บิดกายเด้าๆไปกับการกระทำที่ตรึงร่างของเธอให้ตอบรับตามธรรมชาติ อัคคี จับมืออันบอบบางวางตรงไหล่หนาของเขา และเธอก็ตอบรับด้วยการสำรวจร่างกายกำยำที่ตอกย้ำว่าเขาคือเจ้าของเรือนร่างบอบบาง อืม ดีจัง เธอหอมหวานไปทั้งตัวสวีทฮาร์ท เสียงแหบพร่าของเขามันทำให้หวานใจเริ่มรู้ว่าเธอกำลังตกอยู่ในห้วงเสน่หาเร่าร้อน พอรู้ตัว เธอก็ออกแรงผลักเขาต่อต้านทุกการกระทำที่พาเธอไปสู่พายุสวาท โอ้ ให้ตายเถอะ นี่เขาทำอะไรลงไปบ้าง และเธอก็ยอมให้เขาทำอะไร เธอยอมให้เขาทำอะไรเธอลงไปบ้างเนี่ย เธอแทบกรี๊ดที่เห็นรอยจ้ำแดงบริเวณเนินอกและหน้าท้อง นี่ขนาดเพียงไม่กี่นาที เธอก็ตกเป็นทาสอารมณ์ของเขาถึงเพียงนี้เชียวหรือ ไอ้ ไอ้คนสารเลว เพีย เธอตบเขาอีกแล้ว ออกไปนะ เธอออกปากไล่เสียงสั่น ยกหลังมือเช็ดริมฝีปากป้อยๆ ทำท่าเหมือนรังเกียจเขาเสียเต็มประดา ชักจะเหลืออดแล้วนะสวีทฮาร์ท เขาคำรามเสียงขุ่น นั่นก็ไม่ชอบ นี่ก็ไม่ดี หวงเนื้อหวงตัว หวงทำไมศักดิ์ศรี ในเมื่อเธอแทบจะเอาไปกองแทบเท้าไอ้เสี่ยจอมหื่น ทีกับฉัน ทำท่าดีดดิ้น หรือเธอชอบความรุนแรง ฮะ เขาตวาดเธอซ้ำ ขณะที่เธอรีบคว้าเสื้อมาสวมใส่ ปิดบังสายตาที่ยังมองเธอด้วยความหิวกระหาย ไปกับฉันได้แล้ว เขาออกคำสั่ง ขณะที่หวานใจจ้องเขาด้วยดวงตาวาวโรจน์ ไปไหน ฉันให้เวลาเธอคิด แต่ดูเหมือนเธอจะใช้ความคิดไปในทางที่ผิด โง่เง่า เพราะฉะนั้นฉันจะไม่รออีกต่อไป เขาดึงเธอออกมาจากบ้าน แต่เธอไม่ยอมโดยดี เธอต่อสู้และดิ้นรน ในเมื่อเขาเอาแต่บังคับ ไม่ ไม่นะ ฉันไม่ไป เธอพยายามร้อง เขาจึงถอนใจ จู่ๆประตูก็ถูกเปิดออก ก่อนจะทันรู้ตัวแค่แวบเดียวเท่านั้น ที่เธอเห็นบอดี้การ์ดร่างใหญ่ของเขา เธอก็ถูกปิดปากปิดจมูกอีกครั้งหนึ่ง และคราวนี้เอง เธอได้กลิ่น มันเป็นกลิ่นจากผ้าเช็ดหน้า สีขุ่นๆ กลิ่นที่ทำให้เธอถึงกับทรุดและทุกอย่างก็มืดมิดเข้าสู่ห้วงนิทรา หวานใจเข่าอ่อนตกอยู่ในวงแขน ของอัคคีอีกครั้ง ชายหนุ่มยิ้มมุมปาก จัดการอุ้มสาวน้อยติดเยอะรสหวานขึ้นรถ โดยมีคนของเขาขับพาออกจากที่นั่นไป หลังจากเก็บกวาดทุกอย่าง เขาก็ได้ตัวเธอมา และไปยังจุดหมายปลายทางที่เขาได้เตรียมไว้แล้ว พร้อม สำหรับเธอและเขา วันต่อมา หวานใจค่อยๆขยับตัวอย่างเมื่อยขบ และพยายามหลับ หลบแสงแดดที่ทอจัดจ้าจนเธอไม่อาจลืมตาขึ้นได้ในครั้งแรก หญิงสาวจึงพยายามปรือตาก่อนจะกระพริบตาเพื่อโฟกัสรอบกายอีกครั้ง และพบว่าทุกอย่างรอบกายของเธอมันเปลี่ยนไปหมด ก่อนจะก้มลงสำรวจตัวเองอย่างตื่นตระหนก เธอพบว่าตนเองอยู่ในชุดนอนสีดำ ผ้ามันพริ้วสายเดี่ยว ข้างในโหวงเหวง ไม่บอกก็รู้ว่าไม่มีอะไรมารองรับ นั่นทำให้เธอไม่ได้รู้สึกเจ็บปวด จึงคิดว่าเธอยังคงรักษาความบริสุทธิ์ผุดผ่องเอาไว้เป็นอย่างดี มันไม่ได้สึกหรอตรงไหน แต่ให้ตายเถอะ เมื่อคิดออกว่ามีอะไรเกิดขึ้น เราถูกลักพาตัวเหรอเนี่ย หญิงสาวหน้าหวานพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะลุกจากเตียงกว้างสีขาวนุ่มสะอาด แล้วเดินช้าๆ ตรงไปที่หน้าต่าง ซึ่งมีม่านโปร่งแสงสีหวานปลิวไสว เมื่อเธอโผล่หน้าออกไปทางข้างนอกหน้าต่าง กลับพบกับลมทะเล และมันก็ปะทะกับใบหน้านวลละมุนทันที ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย เธอพยายามมองไปรอบๆบริเวณ เมื่อเห็นว่าประตูเชื่อมต่อกันกับระเบียง มันเป็นระเบียงกว้างที่มีกระถางดอกไม้ วางเรียงรายและกำลังออกดอกชูช่ออย่างบานสะพรั่ง ซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่ามันมีดอกอะไรบ้าง แต่สีสันและกลิ่นหอมของมันก็พอทำให้เธอพอจะหยุดชื่นชมมันก่อนจะละสายตา มองไปที่ท้องทะเลอันเวิ้งว้าง และหันกลับมามองสถานที่ที่เธอกำลังยืนอยู่ บ้านหลังสีขาวหลังใหญ่งดงามน่าอยู่ ดูงดงามแปลกตา ซึ่งปลูกสร้างอยู่ตรงเนินเขาหินปูน ซึ่งมีฉากเบื้องหลังเป็นต้นไม้เขียวขจี สลับกับหินสีเทาสูงๆต่ำๆ เหนือหลังคาบ้านขึ้นไปรอบๆบริเวณ บ้านก็ปลูกประดับด้วยดอกไม้หลากสีสัน และมีสวนหย่อมงดงาม มีบันไดหินทอดลงไปสู่ชายหาดสีขาวสะอาดตา น่าเดินเล่น แต่ตอนนี้เธอไม่มีอารมณ์จะทำเช่นนั้น ชอบที่นี่ไหม เสียงทุ้มนุ่ม คุ้นหูดังขึ้น หวานใจจึงหันขวับกลับไปมองเขาในทันที เธอจ้องฝรั่งรูปงามตาโต เขาสวมเชิ้ตสีขาวพับแขนกับกางเกงขาสั้นแค่เข่า สีดำดูสบายๆราวกับเทพบุตร แต่เป็นเทพบุตรที่ไม่น่าเข้าใกล้ เธอถอยหลังหนีอัตโนมัติ ก่อนจะกอดอกของเธอไว้เพราะทุกอย่างมันเบาโหวงเหวงไปหมด แม้จะดูน่าขันสำหรับคนที่ได้สำรวจตัวเธอมาหมดแล้วในค่ำคืนที่ผ่านมา คุณลักพาตัวฉันมา คุณบ้าหรือไง ฉันมีเรื่องต้องสะสาง คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ อะไรที่เธอต้องสะสาง อ๋อ เรื่องไอ้เสี่ยหื่นๆวิตถารคนนั้นน่ะเหรอ เขาแสยะยิ้มก่อนจะมองเธอตาวาว และ มองด้วยสายตาอันหยาบโลน เสียใจนะ ฉันจัดการจ่ายหนี้ไปหมดแล้ว และเธอก็มาอยู่ที่นี่ เขาไม่อยากจะพูดเยอะ แต่ใช้สายตาเล่าทุกเรื่อง และให้ตาย เธอกลับรู้เรื่องที่เขาพยายามสื่อมันออกมา เธอเม้มปากแน่น ต่อตากับเขาอย่างไม่ยอมแพ้ แม้จะรู้ตัวว่าเธอต้องตกเป็นลูกหนี้ของเขาแต่โดยดี โดยที่เธอไม่คาดคิดเอาไว้ก่อน แต่คุณไม่มีสิทธิ์จะมาลักพาตัวฉันนะ คุณโปะยาสลบฉัน คุณมัน ฉวยโอกาส เขาหัวเราะ ในลำคอ ก็เพราะเธอไม่ยอมฉันดีๆ ดื้อด้านไม่เข้าเรื่อง ฉันก็เลยต้องใช้วิธีนี้แหละ เธอบังคับให้ฉันทำแบบนี้เองนะ sweetheart ฉันชื่อหวานใจไม่ใช่ sweetheart เธอเถียงเขาเสียงแหลม เพราะไม่รู้จะเถียงเขาเรื่องอะไรได้อีก ก็ยังหาเรื่องเถียง เรื่องชื่อกับเขานี่แหละ เธอหอบหายใจแรงๆ มองไปทางไหนเธอก็แพ้เขาทุกทาง เธอไม่มีทั้งเงิน เธอไม่มีทั้งอำนาจ เธอไม่มีใครช่วย ซ้ำร้าย เธอก็แค่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง แล้วจะไปสู้ได้อย่างไร อีกอย่าง ตอนนี้ชุดของเธอก็ช่างไม่เอื้ออำนวยเอาเสียเลย โดยเฉพาะดวงตาสีน้ำเงินเข้มที่จ้องมองเธอราวกับจะกลืนกิน ฉันจะเรียกเธอแบบนี้แหละ sweetheart เพราะเธอเป็นของฉันแล้ว และเธอจะปฏิเสธไม่ได้อีกต่อไป เพราะเธอคือหวานใจของเขา และเธอก็หวานไปทั้งตัว อย่างที่เทพบุตรนักรักอย่างเขา ไม่อาจปฏิเสธรสหวานที่น่าลิ้มลองนั้นได้เลยจบแล้วนะคะ เพลิงรักอสูร ตอนที่หกเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ มันมีเรื่องนี้เนาะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะผ่านตอนเที่ยงหรือเปล่านะ เที่ยงที่ สิบสองธันวาเนาะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ สำหรับการติดตามรับฟัง เขียนตั้งนาน เขียนตั้งนานได้สิบเจ็ดนาที โถเอ้ย <laughs> ก็ขอบคุณก็แล้วกันค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามนิยายของตาด้วยนะ หวังว่าคงจะสนุกเนาะ คงจะพอใจใครหลายๆคนนะคะ ก็อยากให้นางเอกสู้ นางเอกเขาก็สู้ได้ประมาณนี้ละค่ะ เพราะว่าตาก็พล็อตเรื่องมาแบบนี้เนาะ ก็สู้ได้ในแบบที่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งจะพยายามสู้แหละเนาะก็นางก็ไม่ได้เก่งมาจากไหน อยากให้เก่งมากๆก็เรื่องที่แล้วนะ เรื่องที่แล้วเนี่ย สู้ได้ไหมล่ะ <laughs> เรื่องที่แล้วแต่งออกมาได้ไงนะแต่งขำๆดีเหมือนกันนะ สงสัยได้ปลดปล่อยพลัง โอ้ยหายใจไม่ออก หายใจไม่ออกก็หายใจเข้าสิ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนิยายของตาเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามสำหรับทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะตาฝากเรื่องรายได้ด้วยเนาะก็คือเรื่องเงินเดือนของตานั่นเองก็ฝากด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะใครที่ถามว่ามีกี่ตอนเนอะตายังตอบไม่ได้นะคะเพราะว่าตาเขียนวันต่อวันเนอะวันหนึ่งตาอาจจะลง หนึ่งถึงสาม คลิปนะคะ อย่างเมื่อวานตาก็อุตส่าห์ลงได้สามคลิปเนาะ <laughs> แต่ยอดวิวก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ขอบคุณกันแล้วกันค่ะมันอาจจะยังใหม่ๆอยู่เนาะ ฝากติดตามนิยายของตาด้วยก็แล้วกันค่ะยังไงก็ถ้า หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาใน playlist ในช่องของตาเลยเนาะ เข้ามาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะอยากคุยอะไรกัน เนาะรบกวนคุยกันอ่า ด้วยถ้อยคำที่สุภาพกันแล้วกันนะคะ แล้วก็ อะไรอีกล่ะ <laughs> ถ้าตาตอบได้เนาะตาก็จะตอบนะคะแล้วก็ยังไงก็จะกดหัวใจให้ทุกคนนะคะเพราะว่าไม่ได้มีคอมเมนต์เยอะนักเนาะก็ ขอบคุณก็แล้วกันค่ะสำหรับการช่วยเหลือเรื่องรายได้เรื่องการกดไลค์การคอมเมนต์น่ารักน่ารักเนาะ อย่างน้อยตาก็ไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยว <laughs> ยังมีคนคอยติดตามนะคะขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้าก็แล้วกันค่ะ อืม ฝากนิยายเนาะฝากนิยายฝาก ติดตามต่อนะคะแล้วก็ ยังไงก็แล้วแต่ค่ะดูแลสุขภาพด้วยเนาะ ตามีความรู้สึกเหมือนตาจะป่วยเลยอะ เมื่อกี้เนี่ยตาเสียงแหบมากเลยเนาะตาก็เลยต้องไปวอร์มเสียงวอร์มอยู่นานเหมือนกันแหละ ก็กว่าจะได้เสียงแบบนี้มานั่งอ่านนิยายเนาะ ก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าตอนหน้าจะทำไงเนาะเพราะว่าเขียนตอนที่เจ็ดเอาไว้เริ่มเริ่มเขียนแล้วค่ะแต่ยังไม่รู้จะหาเสียงจากไหนมานั่ง อ่านเนาะ ไม่รู้เสียงมันหายไปไหนน่าจะ มันไม่ได้เป็นไข้นะคะแต่เหมือนมันไม่มีเสียงอ่านเนาะ ก็ยังไงก็แล้วแต่ทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ก็อย่างที่คุณหมอบอกนะ ตอนนี้โควิดมันกลับมาอีกรอบหนึ่งนะ แต่ว่า ตาก็รู้แหละว่าทุกคนคงมีวิธีรักษาสุขภาพของตัวเอง อ่า มีวิธีทำให้ตัวเองพ้นจากวิกฤตไปได้เนาะ ก็ฝากดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ ตาก็เป็นห่วงเพื่อนๆทุกคนเนาะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ